สาวจีนติดใจกันใหญ่นะครับแทบไม่เดินไปไหนเลย มาเห็นสกายวอล์กประเทศไทยนะครับ ถ่ายรูปยกใหญ่วันนี้คนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเด้อนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดยั้งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆ FC baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่ MBK Center หรือว่าแยกปทุมวันเด้อนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้พี่ๆได้รับชมนำกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ถ่ายทำเมื่อค่ำคืนของวันเสาร์เด้อนะครับที่ 28 กันยายน 2567 นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับวันนี้ดูเหมือนฝนจะตกแต่ยังไม่ทันตกเด้อนะครับเบิ่ง นักท่องเที่ยวนะครับพี่น้องมาเยอะเลยวันนี้ดู คึกคักมากๆนะครับสกายวอล์กแห่งนี้ปังไม่แผ่วนะครับนี่ก็เป็น นักท่องเที่ยวนะครับพี่น้องชาวจีนเด้อนะครับที่มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ ตรงนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นนักเรียนกันแน่นะครับพี่น้อง ถ่ายรูปยกใหญ่เลยนะครับคู่กับสกายวอล์กอ๋อน่าจะเป็นนักเรียนนะครับพี่น้องนักเรียนนานาชาติ ที่เพิ่นมาเที่ยวนะครับแต่เป็นคนจีนเด้อนะครับพี่น้อง พูดจาภาษาจีนนะครับ เพิ่นมาเห็นสิ่งนี้ถ่ายรูปยกใหญ่นะครับเบิ่ง สุดยอดความอลังการนะครับเมื่อรถไฟวิ่ง รถไฟแล่นผ่านนะครับหรือว่าวิ่งผ่านเพิ่นจะ ชอบมากๆนะครับเบิ่ง MBK วันนี้ ยังคงคลึกคลักเหมือนเดิมนะครับคนยังให้ความสนใจกับสถานที่แห่งนี้นะครับ พวกแหล่งก็จะได้อัปเดตนะครับความเปลี่ยนแปลงไปของสกายวอล์กที่เพิ่นสร้างใหม่อีกนะครับวันนี้แต่ขออัปเดตตรงนี้ให้รับชมก่อนนะครับความสวยความงามนะครับ ชาวต่างชาติมาเห็น นั่นนะครับพี่น้องเป็นนักท่องเที่ยว ชาวจีนเนอะนะครับมาเห็นเมืองไทย เบิ่ง ยังคงชื่นชอบเหมือนเดิมนะครับ อ๋อ แทบไม่เดินไปไหนนะครับ เอาทุกซอกซอดทุกมุมเลยนะครับ นี่ก็เป็นแยกปทุมวันนะครับ วันนี้รู้สึกว่ารถข้างล่างนะครับใต้ล่างจะ เยอะมากๆนะครับเบิ่งอ๋อ แต่คนเดินบนสกายวอล์กก็หลายนะครับ อีกฝั่งก็ยังคงหลั่งไหลออกมาจาก ห้างและก็ลงมาจากรถไฟ ทั้งนั้นนะครับเป็นสถานีรถไฟ สนามกีฬาแห่งชาติเห็นบ่ เวลารถไฟวิ่งมามันเป็นอะไรที่สวยจริงๆนะครับ ท้องฟ้าก็สวยวันนี้อากาศเย็นดีเย็นดีนะครับ อ๋อ รู้สึกปลอดภัยนะครับพี่น้องมาเมืองไทย ผู้คนจะเดินสกายวอล์กกันเลยนะครับตรงนี้บ่มีแล้วนะครับที่ว่าข้ามทางม้าลายส่วนใหญ่ก็ ข้ามสกายวอล์กกันขึ้นมากันหมดแล้ว ว่า โอ้ ยิ่งรถไฟมาพร้อมกันแบบนี้ รถไฟก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับไม่ถึง15นาทีมีขบวนใหม่มาอีกแล้ว มาใหม่เรื่อยๆนะครับ เยอะมากๆนะครับพี่น้องเอ้ยมีแต่สาวๆทั้งนั้น ที่มาถ่ายรูปคู่กับสะพานเมืองไทยหรือว่าสกายวอล์กนะครับ สุดยอดไอเดียสุดยอดความสวยความงามนะครับสุดยอดไอเดียครับ คนไทย ทำทุกที่ให้เป็นแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวนะครับ ทำสะพานลอยสกายวอล์กให้เป็น จุดเช็คอินนะครับ ใครมาย่านนี้ก็รับรองต้องเช็คอินกับ กรุงเทพแบงคอกสวยงาม อีกฝั่งนะครับ เพราะนี่นะครับอีกฝั่งนี่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าฝั่งนั่นเยอะกว่าฝั่งนี้ ยังคงออกมาเยอะนะครับตรงห่าง ยังทยอยมาเรื่อยๆช่วงเย็นเน้อนะครับเมื่อฝรั่งมาเห็นนะครับพวกฝรั่งอยู่พี่น้อง บอกชาวต่างชาติ ถ่ายรูปโยกใหญ่เลยมาเห็นสกายวอล์กเมืองไทย วันนี้นะครับน่าจะผู้คนกลัวฝนตกนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ เริ่มมืดมืดมาแล้ว ว้าวบนห้างนะครับเปิดไฟ แบบสีสันสวยงามกว่าแต่ละวันเนอะวันนี้ครับ MBK Center เปิดไฟไว้สวยมากๆ นี่ก็เป็นถนนพญาไทนะครับถ้าตรงไปก็เป็นสามย่านมิตรทาวน์เห็นบ่นะครับพี่น้องผ้ายักคิ้ว เหลื่อมมาบๆอยู่นะครับ สวยมากๆแล้วครับเบิ่ง โอ้โห มากันเรื่อยๆมากันไม่ขาดสาย เผลอแป๊บเดียวนะครับพี่น้องมาเป็นช่วงนะครับเต็มอีกแล้ว ทำทุกที่ให้เป็นแลนด์มาร์คจริงๆนะครับ พื้นที่นะครับผู้คนเดินไปมาแต่ละวันสะอาดงามตาเห็นบอกครับ เหลื่อมสวยมากๆขยะสิ้นหนึ่งไม่มีเลย ในช่วงฤดูฝนนะครับนักท่องเที่ยวก็ยังให้ความสนใจเหมือนเดิมนะครับนี่ก็เป็นถนนพระรามหนึ่งเนอะนะครับ ถ้าเรามามองอีกมุมนะครับก็จะเห็นนะครับห้าง MBK เปิดไฟไว้สวยมากๆวันนี้เห็นบอกครับโอ้โห สุดยอดความอลังการ ของประเทศไทยนะครับ แค่รางรถไฟก็ทำเป็นจุดเซตอินได้ สาวจีนติดใจกันใหญ่นะครับแทบไม่เดินไปไหนเลย มาเห็นสกายวอล์กประเทศไทยนะครับ ถ่ายรูปยกใหญ่วันนี้คนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเด้อนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดยั้งนะครับ โอ้คนจะชอบพังนี่เยอะกว่าพังนั่นเด้อนะครับมาพังนี่เบิ่ง เต็มเลยนะครับ นี่คือโครงการนะครับที่ว่าก่อสร้างสกายวอล์กแห่งนี้นะครับเพิ่นก็ยังทำงานอยู่เด้อนะครับมาวันนี้ พนักงานยังทำงานอยู่นะครับ ยังตัดของอยู่ ใกล้จะได้เปิดแล้วนะครับ แต่จุดนี้เปิดออกไปนะครับบอกไว้เลย จะมีพื้นที่เดินสวยๆไปอีกตรงนั้น หามุมสวยๆเดินกันนะครับ รู้สึกว่านะครับเพิ่นจะทำเป็นหลังคาเพิ่มเด้อนะครับ ทั้งนั้นแม่นขึ้นโค้งหลังคาแล้วนะครับ อีกฝั่งนั่น ตรงฝั่งสยามดิสคัฟเวอรี่ พัฒนาไปเรื่อยๆแบบไม่หยุดยั้งตามแบบตามสไตล์ของคนไทยนะครับ หวังว่าอีกบ่นานนะครับเพิ่นก็จะได้ เปิดแล้วนะครับพี่น้องแต่เพิ่นบ่ได้เขียนไว้ในนี่แล้วครับ ยังไม่มีนะครับ อ๋อนะครับจะสิ้นสุดการก่อสร้าง ในวันที่22ตุลาคมนะครับ2ตุลาคมจะสิ้นสุดการก่อสร้างที่ว่าทำเสร็จแล้วที่2ตุลาคมนะครับแต่ก็ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปิดนำใช้วันไหนนะครับแต่ว่าเพิ่นจะทำให้เสร็จนะครับในวันที่2ตุลาคมนะครับ น่าจะเปิดเลื่อนไปวันที่4ที่5พุ่นแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ครับก็เรื่องนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับบ่ก็เรื่องก็พาพี่ๆมารับชมสกายวอล์ก MBK ซัมนี่นะครับก็เห็นได้ นักท่องเที่ยวชาวจีนเด้อนะครับยังคงชื่นชอบกับสกายวอล์กเมืองไทยถ่ายรูปยกใหญ่นะครับตั้งนานยังไม่เดินไปไหนเลยนะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปบ่ก็อย่างก็อย่าลืมครับพี่ๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ก็แหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับ พี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ สนับสนุนบอกแหล่งโดยการโพสต์แชร์ออกไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ